ตอนนี้ราคาจับต้องได้แล้วนะ กับคันนี้นะครับเป็นตัวโตโยต้าแคมรี่โฉมนี้เลยสีดำๆเท่ๆอย่างเงี้ยปี 2013 ถือว่าไม่เก่ามากนะ ขับแล้วยังดูดีมีสง่าราศีเลยนะมาดูใกล้ๆเลยนะแต่ตัวนี้เป็นตัวโตโยต้าแคมรี่ 2.0G สีดำนะสภาพดีมากระจังหน้าของเดิมนะครับผมมาพร้อมไฟตัดหมอกด้วยนะ ตัวนี้ล้อแม็กเปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วเรียบร้อยเลย สภาพดีพร้อมใช้งานเลยขนาด 18 นิ้วด้วยนะครับผมเป็นตัว VVTi นะไฟเลี้ยวมีกระจกมองข้างนะครับมาพร้อมทิวกันสาดนะครับมือจะเป็นแบบโครเมียมด้วยนะครับดูหรูหรามากคันนี้ ระบบเบรกทั้ง4ล้อเป็นดิสทั้งหมดเลยนะครับผมอยู่ในสภาพดีพร้อมใช้งานนะคันนี้ดูด้านหลังกันด้านหลังนะครับเป็นตัวโตโยต้านะครับโลโก้โตโยต้าแคมรี่ 2.0G นะมาพร้อมกล้อง built-in ด้านหลังด้วยนะครับผม ดูรอบคันเลย คันนี้สีเดิมทั้งคันนะ มาดูภายในกัน ภายในนะครับกระจกไฟฟ้าหมด4บานเป็นออโต้บานคนขับนะคันนี้ได้เลขไมล์มาไม่เยอะนะครับ200,000 กว่าเท่านั้นเองครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction หน้าจอเปลี่ยนมาให้ใหม่นะ เกียร์แบบขั้นบันไดนะเบาะหนังสีครีมสภาพดีพร้อมใช้งานเลยเดี๋ยวดูตอนหลังกันต่อนะ ตอนหลังกว้างขวางสไตล์รถผู้บริหารเลยนะเห็นไหม ดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่าครับ เครื่อง อยู่ในภาพดีนิ่งๆเลยนะเนี่ยผมจับนี่แทบจะไม่มีสั่นเลยนะดูมือ เครื่องนิ่งมากถือว่าเป็นรถที่สภาพดีมากถึงแม้จะ200,000 กว่าก็ตามครับคันนี้ ซ้ายขวาเดิมนะครับผมแก้มเดิมทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนผมรับประกันให้ได้นะครับผมราคาครับเดี๋ยวผมขอเปิดราคานะสำหรับเจ้าตัว โตโยต้าแคมรี่ตัวนี้นะ 2.0G ปี 13 นะครับราคาอยู่ที่ 459,000 เท่านั้นนะครับสนใจนะครับคอมเมนต์เข้ามาจะจัดซื้อเงินสดหรือผ่อนไฟแนนซ์จัดสินเชื่อ โทรถามได้นะครับเจอกันคุณนนท์บ้าน np81 เจอกันครับ